แม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับผู้น่ารักทุกท่าน ว้าวว้าวมีข่าวดีของลูกสาวธิดาน้อยของเรานะคะ ว้าวตื่นเต้นอีกแล้วนะคะแอดยาตื่นเต้นอีกแล้ว อืม ขอบคุณมากๆนะคะส่งข่าวให้แม่ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่ประมาณ วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิงหาโปงลางของลูกสาวได้เข้าชิงถ้วยพระราชทานแล้วนะครับที่เซ็นทรัลขอนแก่น วันชิง มีแสดงสดต่อคณะกรรมการ เลยนะครับนะคะ ลูกสาวบอกเอง ของแอมบอกนะคะ ว้าวว้าวว้าวดีใจเหลือเกินนะคะพ่อแม่เอ้ยนะคะข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์นะคะ อืมส่งกำลังใจเชียร์จ้าอยากกลับบ้านไปเชียร์จังเลย โอ้ยนะคะหลายท่านบอกนะคะอ่านคอมเมนต์นะคะใครจะไปยกมือขึ้นวันนั้นโอ้สามวันก็เลยนะคะเนาะ โอ้ ดีใจกับแอมน้อยด้วยค่ะ มาปีแรกก็ได้เข้าชิงแล้วใช่จ้ะเยี่ยมมากเลย อืม ดีใจมากๆเลยศิลป์อีสาน ได้เข้าชิง ปีได้ เออ ได้เข้าชิงทุกปีได้แชมป์มาหลายปีแล้ว และมีปีนี้ลุ้นมาก เขาว่ามา <laughs> ใช่ไหมคะโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะเนาะ อืมขอให้ได้แชมป์รอเชียร์จ้ะปีนี้ขอนแก่นมาส่งแชมป์เก่า ปีนี้ขอนมขอนแก่นส่งแชมป์เก่าอ๋อ เยี่ยมมากเลย ดีใจนะคะ ดีใจที่สุดเลย อืม สุดยอดเลยนะจ๊ะ ขอให้ได้เด้อสุดยอดเลยนะจ๊ะ ดีใจกับลูกสาวคนเก่งของเรา นี่แหละโอ้ยดาวจรัส แสงจริงๆนะคะอยู่ที่ไหนก็ จรัสแสงนะคะส่งแสงเพชรเม็ดงามแห่งชานุมานค่ะแม่แม่ดีใจหลายหลายนะคะเนาะ อ๋อ เก่งจริงๆค่ะ ข่าวดีจริงๆนะคะแม่แม่เอ้ยชื่นใจนะคะ อืม ดีใจนะคะ ดีใจกับลูกนะคะ สุดยอดมากเลย คนเก่งของเรา อืม ดีใจมากเลย สาวน้อยคนเก่งของเราไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เยี่ยมมากเลย สวยสวยนะคะน้องแม่แม่เอ้ยนะคะ สวยงามมากเลย ขอให้หนูชนะนะจ๊ะ ดีใจกับลูกนะคะแม่แม่เอ้ยนะคะ ต้องชนะแน่นอนจ้ะแม่แม่เอ้ย น่ารักที่สุดเลย เตรียมสลองก่อนได้เลยเด้อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับของลูกสาวที่น่ารักนะคะ ทั้งสวยทั้งเก่งนะคะ ฉลาดมากนะคะเนาะ ดูยังไงไม่ว่าเขาเรียกว่า พูดดีนะคะ กับพ่อพ่อแม่แม่นะคะเนาะ น่ารักที่สุดเลย ความอ่อมน้อมของลูกสาวใช่ค่ะ อืม น่ารักที่สุดเลยนะคะ มีครบทุกอย่างนะคะ คนน่ารัก นี่แม่แม่ เอฟ ซี บอกว่าดูนางทุกครั้งยิ้มตามโดยอัตโนมัติใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ นี่คือเรื่องจริงนะคะเนาะ ยิ้มหวานเต็มๆเลย ชอบมากๆเลยนะคะ ใช่ยิ้มของน้องแอมทำให้ทุกคนมีความสุข นี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่ง ที่เราดูไปยิ้มไปค่ะ อืม ข่าวดีที่สุดนะคะ แม่แม่ เอฟ ซี จ๋านะคะ ขอให้ลูกนะคะ ประสบผลสำเร็จนะคะเนาะ เอาความสำเร็จมาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้ชื่นชม เตรียมเลยจ้า พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ทุกท่านทุกคน ข่าวดี ข่าวดีของ คนน่ารักของเรานะจ๊ะ คลิปนี้แอดยาก็มาส่งข่าวต่อนะคะ ให้กับแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ชื่นใจนะคะ อืม ที่เชียง วันนั้นนะคะ ที่เชียงใหม่นะคะ ลูกสาวมาประทับใจมาก